โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า One Piece นะครับ Steam นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวในส่วนของอ่า โอ บี ที วันแรกนะครับ ก็เปิดเซิร์ฟจริงนะฮะ เรามาดูกันว่าด้านในเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มาจาก Closed Beta ที่เราลองเล่นกันมา หนึ่ง สัปดาห์บ้างนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน อ่ะโอเคก็นะครับสำหรับ One Piece Steam นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวนี้ก็เปิดให้เราเล่นนะครับ Closed Beta มา หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งก็มีบั๊กมีอะไรต่างๆ ซึ่งทางแอดมินเขาก็ได้ทำการแก้ไขในส่วนของรายละเอียดต่างๆแล้วนะฮะสำหรับการเปิดเซิร์ฟจริงนะครับ Open Beta นะครับ ในวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะเปิดตอน หกโมงเย็นนะครับผม แล้วก็เวลาเราเล่นนะครับ ไอ ดี สามารถใช้ ไอ ดี เดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวละครที่เล่นมาตอน ซี บี ที เนี่ย มันจะทำการรีเซ็ตนั่นเองนะฮะก็ของในซองจดหมายแพ็กในร้านค้าอะไรต่างๆ กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับ อ่ะก็ผมก็เข้า ไอ ดี เดิมมานะครับ ก็เซิร์ฟหนึ่งนะ เราก็เริ่มสร้างตัวละครกันได้เลยนะครับ อ่ะมาถึงก็ให้ตั้งชื่อกันก่อนนะครับ อ่ะชื่อนี้แล้วกันนะ ใช้เป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับ ใช้เป็น รูฟี่นะฮะ ผมเลือกเป็นซันจิเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างชอบ <laughs> อ่าเลือกตัวละครไป อ่ะตัวละครมาแล้วครับ อ่ะมาถึงครับระบบในส่วนของล็อกอินนะฮะ ก็จะเหมือน ซี บี ที นะครับ ก็จะมีทั้งแจกทองนะครับ แจกเพชร ซึ่งเพชรเนี่ยมันจะแจกอยู่ไม่เยอะนะครับ นิดเดียวนะฮะ ก็รวมๆกันประมาณร้อยกว่า ส่วนเศษตัวละครสีม่วงนะครับ เป็นนิชิจินะฮะ ก็รวม สามสิบ เศษก็เรียกตัวละครออกมาได้นะครับ เป็นระดับ epic สีม่วงนะครับ ส่วนกล่องต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นไอเทมเดิมนะครับตรงนี้ อ่าโอเค ต่อมาครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของในซองจดหมายกันหน่อยนะฮะ อ่าเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีไอเทมแจกเราก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามารับก่อน ซึ่งนะครับของที่อยู่ในซองจดหมายเนี่ย มันจะเหมือนไม่เหมือนใน Closed Beta นะครับ แต่ก็มี coin แจกให้นะครับผม อ่าเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยครับ วี พี หก นะครับ ตัวเกมแจก วี พี หก ให้กับเรานะ แล้วก็แจก coin อยู่ที่ สองพัน นะครับ มีอ่าทองนะครับ เบอร์รี่นะครับ หนึ่งล้าน เพชร หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วมันก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้จะเป็นในส่วนของอ่าอาวุธนะฮะ เป็นระดับสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ อ่าเพิ่มเลือดนะครับ Life Steal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีอันที่สองเนี่ยอะไรเนี่ย อันที่สองเพิ่ม cri นะครับอันที่สามเนี่ยจะเป็นเพิ่ม def พลังป้องกันอันที่สี่ จะเป็นลด damage ที่ได้รับลงนะครับทางกายภาพและเวทนะ ก็อย่าค่อยเลือกเอาแล้วก็ตรงนี้ครับ แต้มพรสวรรค์นะครับ น่าจะหมื่นหนึ่งหรือแสนหนึ่งนะตรงนี้นะหน่วยมันจะแปลกๆนิดนึง อ่ะแล้วก็นะครับเบนโตะอีกห้าร้อยนะครับเอาไว้ใช้ฟาร์มเรารับไปเลยนะ นี่นี่คือของที่เราจะได้รับนะฮะอ่ะโอเค อ่ะต่อมานะครับพอ วี พี หก เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากลับมารับไอเทมต่อนะครับเพราะว่า วี พี มันเด้งนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไป ดูรายละเอียดอื่นๆกันนะครับอ่ะตอนนี้นะครับก็ให้เข้ามาที่ตู้สุ่มการ์ดนะฮะ อ่ะตู้กาชานะครับ ยังไม่มีตู้กาชาอัปเดตนะครับ ก็เวลาเราจะกดกาชาจะต้องใช้ตั๋วกาชานะครับในการกดต่อมาเราไปดูกิจกรรมกันก่อนนะฮะกิจกรรมนะครับเปิดเซิร์ฟก็มีรับของรางวัลเจ็ดวันนะฮะ ก็รับ อวตารของตัว Ace Token ไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีเพชรแจกวันละร้อยนะทองแจกวันละแสนนะครับแล้วก็สมุด อี เอ็กซ์ พี Up Level นะฮะ World Boss นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวเดิมกับที่เป็น Close Beta แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ Lucky Star นะครับก็เปิดแผ่นป้ายเนาะ ก็ได้รับของรางวัลนะครับอัปเดต rune นะครับอัปเดต Potential แล้วก็จะมี ตัวละครนะครับ ให้เราด้วยเป็นตัวละครสามดาวนะครับตรงนี้ ก็ถ้าเกิดอยากจะเปิดแผ่นป้ายนะครับก็ สามารถทำ quest ด้านขวามือได้นะครับเช่นซื้อ stamina สองครั้ง อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเปิดได้อีกหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย ก็ทำ quest เอาด้านขวามือ อ่าดูอย่างอื่นกันบ้างครับมีอะไรอีกนะฮะก็จะมีนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเป็น Diamond Rebate นะฮะก็เป็นกิจกรรมสะสมนะครับอ่าใช้ทองนะครับใช้เพชรนะขออภัยก็มีของรางวัลข้างล่างให้เราด้วยนะครับมากมายนะไปหมดเลยแล้วก็มันจะมีการ refund คืนเพชรให้กับเราด้วยนะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองห้าศูนย์ เค เนี่ยผมไม่แน่ว่า สองแสนห้าหมื่น หรือเปล่านะหรือ สองหมื่นห้าหมื่น แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติจะเป็น สองหมื่นห้าหมื่น นะครับ อ่ะแล้วก็จะมี Gold Rebate ด้วยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้ทองนะครับก็ได้ของรางวัลกลับคืนมาด้วยนะตรงนี้แล้วก็ได้คืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าเกิดกิจกรรมหมดนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเรามีเพชรอยู่นะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่ วี พี Village ก่อนแล้วกัน ก็ตรง วี พี Village นะครับให้เราเอาเพชรของเราเนี่ยครับเข้ามา รับไอเทมนะครับใน หน้าต่าง วี พี ได้นะครับมันจะเป็นพวกไอเทมอัปเกรดตั๋วกาชาหนังสืออัพ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆให้เราซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันถูกลงประมาณสิบเท่าจากราคาปกตินะครับอ่าก็ได้เศษชิ้นส่วนของตัว อ่าโจรสลัดมาด้วยนะครับหลายๆตัว แล้วก็มีกล่องด้วยอ่ารับไปก่อน ถึง วี พี หก นะครับรับไปเลย อ่าถึงตรงนี้ครับ อ่าโอเคใครที่เล่น วี พี เติมต่อก็จะได้รับตัว อ่าโคบี้นะ แล้วก็มีรูปภาพของตัว อ่า Big Mom Token ตรงนี้นะครับ ต่อมาเราไปดูกันที่อีเวนต์กันหน่อยนึง อีเวนต์มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีอีเวนต์เติมเงินนะครับอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรเนาะเดี๋ยวรับไปก่อนละกัน จะมีพวกถุงไอเทมเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างนะฮะ แล้วก็มีพวกกิจกรรมเติมเงินต่างๆ ตรงนี้ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูกันตรง gift pack เลยดีกว่านะครับ อ่า gift pack ตรงนี้ครับ ก็จะมีนะครับ อ่า gift pack เพิ่มเติมเข้ามาเป็นเจ็ดแพ็คนะฮะ เริ่มกันที่แพ็คบนนะครับ แพ็คบนเนี่ยนะครับ จะเป็นนะครับ อ่าไอเทมหลักๆนะครับ ทุกแพ็คเนี่ยจะมีพวกทองกับเพชรให้เราอยู่แล้วนะครับผม ก็สำหรับแพ็คนี้ก็จะเป็นแพ็คอัพดาวนะฮะ ก็จะมีตั๋วอัพดาวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ใบ สอง ใบ สาม ใบ แล้วก็ ห้า ใบนะครับ หนึ่ง ใบก็ หนึ่งร้อยหกสิบแปด coin นะ limit ในการซื้อเนี่ยวันละ ห้า ครั้งนะครับ ก็ยิ่งจ่าย coin เยอะนะครับ เราก็ได้ อ่าบัตรอัพดาวเยอะนะครับ เกมนี้จะใช้บัตรอัพดาวเป็นผลปีศาจขั้นสูงนะฮะ อ่า ซึ่งแต่ละดาวก็ใช้จำนวนที่แตกต่างกันไป ใครที่เล่นในส่วนของ Closed Beta มาเนี่ยจะรู้แล้วว่าใช้เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็แพ็คที่สองนะครับ จะเป็นอ่าแพ็คอัปเกรดนะครับ ก็จะมีพวกกล่องอัปเกรดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ ก็เป็นพวกอ่านี่ครับกล่อง rune นะฮะหลักๆนะ มีทั้ง rune แดง rune ส้มนะครับ ผมตรงนี้ ส่วนกล่องตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกล่องชิปนะครับ ผมก็จะมีทั้งชิปเหลืองนะครับ ชิปส้ม ชิปแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รับฟรีก่อนแล้วกัน มันจะมีรับฟรีได้อยู่นะครับสองครั้ง ต่อมานะครับแพ็คที่สามนะครับ จะเป็นอ่าแพ็คตัวละครนะครับ ซึ่งแพ็คตัวละครเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อน ถ้าเป็น หกร้อยสี่สิบแปด coin นะครับ จะเป็นแพ็คตัวละครตัวนี้นะครับ ที่มันจะเป็นระดับ Legendary นะครับ ที่เป็น S บวกนะฮะ สังเกตนะครับ ถ้าตัวละครไหนที่มันใช้เศษนะครับ รวมถึง แปดสิบ เศษเนี่ย จะเป็นตัวละครระดับ S บวกนะ ก็จะมี สี่ ตัวครับ ก็จะมี Big Mom นะครับ มี Shanks นะครับ มีไคดูนะครับ แล้วก็มีนะครับ Black Burst นะครับผม Black Burst สี่ตัวนะครับ ผมลองเล่น Close Beta เนี่ย ตัวเนี้ยรู้สึกจะเก่งมาก ตัวนี้นะ ก็มาแลกได้นะครับ หนึ่ง กล่องนะครับ หนึ่ง กล่องนะครับ จะได้หนึ่ง หนึ่งแพ็คนะครับ จะได้ ยี่สิบ กล่องนะฮะ เราต้องซื้อทั้งหมด สี่ แพ็คนะฮะ สี่ แพ็คก็เอา หก สี่ แปดคูณสี่นะครับ ก็จะได้เศษนะครับของมันมานะฮะ ส่วนไอเศษตรงนี้นะครับ เป็น เอส พี ยู Shard เนี่ย มันจะเป็นแพ็คที่อาจจะเป็นไอเทมที่เอาไปใช้นะครับ อัพดาวที่เกิน สิบสอง ดาวขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวเกมตอนนี้เป็นกี่ดาวอยู่นะครับ ที่ limit ในการอัพ ส่วนกล่องข้างบนนะฮะ ก็จะเป็นกล่องตัวละครระดับ S นะฮะ ตรงนี้ให้เราเลือกทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีให้เราเลือกนะตรงนี้ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ ต่อมานะครับ เป็นแพ็คพลังงานนะครับ เป็นพวกแพ็คกล่องเบนโตะนะครับ เราก็มาแลกซื้อได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นแพ็คทั่วๆไป ให้เรารับฟรีก่อนตรงนี้ เราจะได้เพชรฟรีนะครับวันละหกสิบคูณสองก็ร้อยยี่สิบนะฮะ อ่ะมีมีแพ็คอะไรบ้างครับ แพ็คทั่วไปก็จะเป็นพวกตั๋วกาชานะครับ มีพวกอุปกรณ์นะครับ อัพนะครับ พยายามแต้มพยายามเนาะ มีตั๋วกาชาเพียวๆเลยนี่ครับ อัพเรือโจรสลัดนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็มีนี่ครับแพ็กตัวนี้ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ใครที่อ่าจะเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ไปอัพเลเวลของตัวโจรสลัดหรือตัวละครเราเนี่ยให้มาซื้อแพ็กหนังสือนะครับ หนังสือนี้จะได้ อี เอ็กซ์ พี สาม สามหมื่นเลยนะครับ ก็ให้แลกไว้นะครับ ต่างๆ แล้วก็มีแพ็กตรงนี้ด้วยมี สอง อันนะ ทั้งหมดก็แลกได้ถึง หกร้อย นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน ต่อมาก็เป็นแพ็กทรัพยากรนะครับ ให้เรารับฟรีก่อนนะฮะสองอันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับ อ่ะไปรับไปเลย ตรงนี้ก็มีพวกแพ็กอัปเกรดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แค่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็มีให้เราเลือกนะฮะ ส่วนแพ็กสุดท้ายก็จะเป็นพวกแพ็กกรอบรูปต่างๆนะครับผม อ่ะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ อ่ะก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับ ก็แน่นอนครับเกมนี้จะเป็นแพทคลาสสิกก็คือเราจะต้องใช้ความสามารถของเราลุยกันเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดรับไอเทมก่อน ตัวนี้ก็จะมีตัวละครให้เราหนึ่งตัวนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะเอาตัวไหน เท่าที่ผมดูนะ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย อันนี้จะเป็นระดับม่วงเนาะ เป็นระดับม่วงมาหมดม่วงหมดเลยนะครับ เป็นตัวละครระดับม่วงนะ อ่ะเอาความชอบส่วนตัวแล้วกันตรงนี้นะ อ่าผมชอบตัวนี้ครับ ผมชอบบักกี้ครับ ผมขอเลือกเป็นการส่วนตัวแล้วกัน อ่ะ ผมชอบตัวละครนี้มันเท่ดีนะฮะ อ่ะโอเค แล้วจะมีพวกกล่องตรงนี้อีกนะครับ ที่เป็นอาวุธนะฮะ ให้เราเลือกมาสองอันแต่ผมไม่ค่อยเลือกแล้วกัน อ่ะผมเลือกเลยก็ได้ครับ อ่ะผมจะเลือกตัวนี้มาก่อนนะครับ เป็นตัวโจมตีหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งอันนะครับ อ่ะเบื้องต้นเนี่ยคือใส่ไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมอัปเกรดต่างๆนะครับ อ่ะแล้วเรากดออกมาก่อน มีตัวกาชาอันหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็เป็นกล่องที่เอาไว้ใช้เลือกนะครับ ไอเทมอัปเกรดนะฮะ อ่าโอเค ก็เดี๋ยว เราจะเข้าไปฟาร์มเอานะครับ หลักๆ อ่ะก็ประมาณนี้ ในส่วนของโจรสลัดเองนะครับ เรามีอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อน ป่าเดี๋ยวลงด่านกันก่อนเลยนะฮะ เบื้องต้นครั้งแรกเลย สามตัว ตัวละครเรามีแค่นี้ครับ เราก็ลุยแค่นี้เลยนะครับ เราไปลุยกัน อ่ะเขาก็จะสอนเราเล่นเบื้องต้นก่อนธรรมดา อันนี้เราน่าจะเคยเล่นมากันมาแล้วนะ จาก Close Beta นะครับ โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ อ่าโอเค ตีเลยครับ ปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงต้นเกม เราก็จะฟาร์มหาไอเทมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับ แล้วก็อ่ารายละเอียดอื่นๆนะครับ มันจะอ่าปลดล็อกนะครับ ตามเลเวลของตัวละคร ช่วงแรกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับ เก็บเวลอย่างเดียวนะครับ อ่า จัดไป อ่ะเรียบร้อยครับเลเวลสองนะครับก็ไต่ไปเรื่อยนะฮะ ด่านไหนที่เราผ่านแล้วเราสามารถที่จะกดกวาดล้างได้เลยนะครับ เรามีเบนโตะอยู่ห้าร้อยใช่ไหม เราก็กวาดล้างได้เลยนะครับ อ่ะผมจะจัดตัวละครผมขึ้นมาก่อนตึ้งๆสามตัว สี่พัน กว่า ลุยเลยนะครับ อ่ะเราก็เก็บเวลของเราไปเรื่อยๆนะครับ เจอโซโลนี่หว่า อ่ะโอเคลุย อ่ะไปตีกันเลยครับ ช่วงแรกก็มีแล้วครับตีอย่างเดียว ระบบอัตโนมัติกับระบบคูณนะฮะความเร็วเนี่ยยังไม่ปลดนะฮะ เราจะต้องเร่งเราไปก่อน ก็เป็นแพทคลาสสิกครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเลย ว่าจะปั้นได้โหดแค่ไหนนะครับก็หลักการปั้นตัวละครก็สามารถอ้างอิงจากการเล่น Closed Beta ได้นะครับตรงนี้อ่ะเราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราผ่านด่านเราก็จะเปิดกล่องได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะเปิดกล่องของเรากันนะครับนี่เพื่อได้เศษชิ้นส่วนของตัวละครตัวนี้มานะครับอ่า ดูกันต่อครับ อ่าเวลาเลเวลตัวละครเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเลเวลของโจรสลัดเราก็ต้องอัปเกรดตามด้วยนะครับ เราต้องอัปเกรดตามให้หมดเลย โอเคเนาะ แล้วก็สามารถที่จะอัพค่าทะลวงอะไรได้นะครับ ที่มันได้มาจากของไอเทมที่เราไปผ่านด่านกันมาเนาะ อัปเกรดไปเลย นี่แหละครับคลาสสิกสุดๆด่านไหนที่มันผ่านมาแล้วเราสามารถที่จะกวาดล้างได้นะครับอ่าส่วนดาวก็ต้องใช้ผลปีศาจนะครับในการบวกเพิ่มเข้าไปนะฮะตอนนี้ตัวละครเราสี่ดาวนะครับถ้าจะเป็นห้าดาวก็ต้องใช้สี่ชิ้น แล้วก็อย่าลืมมาอัพ skill ด้วยนะครับ skill ก็ อัพนะครับ ตามเลเวลนะเออ อัพไปดูข้าวก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปลุยทีเดียวแล้วก็กดค่อยกลับมาอัพทีเดียวแล้วกัน อ่ะบักกี้ครับ อ่ะไม่พอก็ซื้อได้ครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออาเซตของตัวละครครับเมื่อกี้เราได้มาหนึ่งอันแล้วก็เรียกตัวละครออกมาใหม่ได้หนึ่งตัว อ่ะเราก็จะเล่นไปก่อนสี่ตัวนะครับ แล้วเราก็อัปเกรดไปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวละครเล่นกันนะครับแต่ยังไม่ผมยังไม่ใช้คอยนะครับ เพราะยังไม่อยากใช้เอาเพชรนี่แหละสุ่มเอา เก็บคอยไว้ก่อน อ่ะได้มาตัวหนึ่ง ได้ชิ้นส่วนมาด้วยนะครับ อายุ แปดพัน กว่านะ หาตัวละครเล่นก่อนนะฮะ คอยเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อ S บวกอ่ะมันซื้อไม่พอนะครับ สองพัน มันจะต้องซื้อตัวที่เป็น S อ่ะได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับ อืมได้สองตัวเลยนะกดกดต่อเลย อ่ะได้อยู่นะครับ อ่ะกดเพชรก่อนช่วงแรก อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ตัวละครมาเล่นหลายตัวเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยเจ๋งเลย เดี๋ยวอัปอัปเดตก่อน อ่ะทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะเล่นชั่วคราวประมาณนี้ก่อนนะครับ หกเจ็ดตัวนะครับ ก็ทำการอัปเกรดด้วยนะครับ แล้วก็รับไอเทมก่อน แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยก็ให้มาซื้อของนะครับในร้านค้าเลยนะครับ ที่เป็นพวกอ่าบล็อกเขียวบล็อกฟ้านะครับ ซื้อไปเลยนะครับ มันต้องใช้อยู่แล้วนะครับ พวก Energy Core เงี้ยมันต้องใช้ เราสามารถซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับ เศษชิ้นส่วนเงี้ยก็ซื้อเก็บได้ครับ อันไหนที่มันใช้พวกทองซื้อครับ เราก็ซื้อเก็บไปก่อนนะฮะ อ่าผจญภัยกันต่อนะครับ จัดไป อ่ะก็เล่นเพื่อปลดล็อกนะครับ เพราะว่าผมจะต้องปลดล็อก อ่ะ auto ไปเลยครับ คูณสองได้ด้วย อ่ะได้คูณสองแล้วนะครับ แล้วก็ได้ auto ด้วย อ่ะนี่ครับ มันจะสอนเราเลยว่าเป็นคูณสอง auto นะครับ ให้เราลุยเลย อ่ะโอเค อ่ะเลเวลสี่แล้วนะครับ ก็ไล่สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะปลดล็อกทุกอย่างนะ ตรงนี้ อ่ะพอเล่นไปถึงประมาณเลเวลหกนะครับ ก็จะมีกิจกรรมตู้กดทองให้เรานะครับ เดี๋ยวเรากดไปนะฮะตรงนี้ กดได้ไหมเอ่ย อ่ะ เริ่มไป กดไปกี่ครั้งเนี่ยหกครั้งนะครับ กดไปเลยนะครับ มันจะได้ทองเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันการเอาเป็นการเอาทองไปลงครับ แล้วก็กดทองเพิ่มนะฮะตรงนี้ อ่ารอบถัดไปมันก็จะใช้เพิ่มขึ้นนะฮะ อ่ะเราสามารถที่จะหาทองได้จากตรงนี้นะครับ นี่เป็นถังสมบัติตรงนี้ ให้เรากดไปด้วยนะตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็นตู้กดเพชรนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆได้นะฮะตรงนี้ อ่ามาเล่นมาถึงเลเวลสิบนะครับ ก็จะมีปลดนะครับ ระบบสมุดนะฮะตัวละครนะครับ เราก็มาปลดล็อกเอาค่าพลังได้นะครับ แล้วก็สามารถดูตัวละครได้นะครับ ว่ามีตัวละครระดับไหนบ้างนะครับ ก็ตัวบนสองตัวนะก็เป็นระดับ เอส เอส นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับ S บวกหมดเลยนะครับ ซึ่งผมมีซันจิอยู่ตัวเดียว ส่วนแถวล่างนะครับ ที่เป็น Legendary สีส้มก็คือระดับ S นะฮะ ก็จะมีบางส่วน แล้วก็ Epic สีม่วงนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตู้กาชานะครับ จะมีเพิ่มมาเป็น โอ พี Draw หนึ่งอันนะฮะ ใช้เพชรสุ่มนะครับ กับตัวการ์ดทองตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ในแพ็คด้วย ก็ตรงนี้นะครับ ตู้นี้มันจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้รับระดับ Legend หรือ S บวกถึงสามตัวด้วยกัน ก็จะมีส่วนของโคบี้ไอตัวหัวเนี้ย แล้วก็ไอหัวสีทองสองตัวแรกอะฮะ ก็ใช้เพชรสุ่มทั้งนั้นเลยนะฮะ ไอผมลองกดให้ดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ ทดลองทดลอง อ่า ได้มาหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย โอเว่นนะ อ่ะโอเค ตามนี้ครับ กดอีกทีนึงก็ได้ หาตัวละครเล่นนะครับ ช่วงแรก อ่า คือทุกๆการกดสิบครั้งนะครับ มันจะได้ระดับ อ่า การันตีระดับไพเรตสีม่วงนะครับหนึ่งตัว อ่า เวลาเราเปิดครบถึงหนึ่งร้อยแต้มนะครับ เราจะได้กล่องตัวนี้มา ซึ่งกล่องนี้เราสามารถเปิดได้สีม่วงหนึ่งตัวนะครับ โอเคเนาะตรงนี้ อ่ะ ในส่วนของตู้กาชาก็จะประมาณนี้นะครับ ถอยหลังก่อน อ่ะ แล้วก็นะครับ มาดึงตัวละครได้นะครับ ตรงนี้เสร็จครบแล้ว ที่เราทำ quest กันเมื่อกี้ก็ดึงได้หมดนะครับ ก็ได้เป็นสิบ สิบตัวเลยนะครับอ่า แต่ว่าเป็นตัวนะครับ ระดับ A นะไม่ใช่เป็นระดับ S นะฮะ เป็นตัวระดับ A ถ้าระดับ S จะรวมห้าสิบเศษนะครับถามว่าตัวระดับ A เล่นได้ไหมต้นเกมเล่นได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็รวมไปเลยนะครับเรามีให้เล่นหลายตัวมากๆนะครับ ก็ไล่อัพพลังไปนะครับ ผมก็อัพพลังไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ อัพไป ก็จะบอกว่าไอเทมอ่ะที่ไว้ใช้อัพตรงนี้ครับถ้าเราไม่ไปฟาร์มอ่ะเราสามารถไปเปิดกล่องตรงนี้เอาได้นะฮะเนี่ยมันจะมีกล่องที่เราได้มาตอนแรกนะครับเนี่ยเราเปิดได้เลยแม่งเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยดูดิ เราก็เลือกเอาราคาไหนเราก็เลือกเอามียันสีม่วงอ่ะนะครับเราก็เลือกเอาเลยนะครับเต็มไปหมดนะฮะอ่ะลองดูได้ตรงนี้ไอเทมต่างๆกล่องตรงนี้อีกเพียบ อ่ะเปิดไปเห็นไหมครับมีเพียบเลยเราสามารถเปิดได้เลย อ่ะกล่องให้เราได้มาเนาะโอเค อ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปอัปเกรด ตัวสลัดเราต่อนะนะฮะ เนี่ยเราทะลวงต่อได้เลยยาวๆนะฮะตรงนี้ก็ทะลวงแบ่งกระจายไปนะครับอันนี้ต้องมีเลเวลสิบหกก่อน เนี่ยเราก็ไล่ทะลวงไป ตามตัวละครหลักของเรานะทั้งหมดเลยนะครับ อ่าผมเปิด Lucky Flip ได้วิสต้ามานะครับก็เอาวิสต้ามาใช้อีกตัวหนึ่ง ก็อย่าอัปเกรดวิสต้ากันก่อนนะฮะไหนว่า ก็ทำ quest รัวๆไปนะครับ ก็ทำ quest แล้วก็เปิดกล่องตรงนี้ อ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับก็ในส่วนของตัวละครเลเวลสิบหกนะฮะมันก็จะมีการปลดในส่วนของ Active Point มาซึ่ง Active Point วันหนึ่งมันก็ให้เราทำถึงหนึ่งร้อยแต้มนะครับก็จะมีเพชรมีของรางวัลแจกมากมาย ก็ผมก็ได้ทำ quest มาแล้วเบื้องต้นนะครับนี่ครับเลเวลก็จะขึ้นรัวๆเลยนะครับ หลังจากเลเวลสิบหกเป็นต้นไปนะครับเลเวลมันจะขึ้นไวมากนะฮะเห็นปะ เรากดรับในเลเวลจะขึ้นพุ่งกระฉูดเลยเพราะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะครับ ถ้าใครดูมาถึงถึงท้ายคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่า สิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยคือเราจะต้องดันตัวละครให้ถึงเลเวล สิบหกให้ไวที่สุดนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็นี่ครับเราก็รับรางวัลต่อได้นะครับพืบนะฮะตรงนี้อย่างไว พอเลเวลเกินสิบหกแล้วก็ทะลวงต่อได้นะครับ นี่ไล่ทะลวงไปเลยให้มันจบที่สีฟ้าไป ถ้าอยากจะให้เลเวลขึ้นไวๆเนี่ยแนะนำให้กดกวาดล้างนะครับคุณจะได้ไอเทมด้วยแล้วก็ได้ทรัพยากรนะครับมาอัปเกรดด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยเราก็อัปเกรดได้เลย เนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะกดกวาดล้างได้นะครับ เลเวลจะขึ้นไวนะครับ คือเบนโตเรามีของเราอยู่แล้วนะครับเลเวลจะขึ้นไวมากนะครับ ได้ทั้งของได้ทั้งอัปเกรดต่างๆนะครับเนี่ยเราก็ดูเอานะครับ อันนี้เราไม่พอใช่ไหมเราก็กดกวาดล้างไป มันจะเป็นพวกคล้ายๆเหมือน Energy Core ครับ เรามีเราไม่พอเราก็ใช้เบนโตะต่อได้อย่างเงี้ยครับ คือเหลือๆครับ ของที่เขาให้มาช่วงแรก เราก็ใช้วิธีการนี้แหละครับ ในการที่จะกวาดล้างนะครับ ตัวละครของเรา เนี่ยให้เรากดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเปิดบล็อกสีเขียวมาได้เยอะมากใช่ไหมครับ ตอนที่ผมเปิดกล่องให้ดูเมื่อกี้ครับ เราก็ใช้บล็อกสีเขียวไว้แหละ เปิดต่อได้เลย แล้วที่เราไม่ต้องฟาร์มด่านอื่นต่อนะครับถ้าเกิดว่าเราได้กล่องมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนที่ถ้าใครดูคลิปจะเห็นว่าผมได้กล่องมาหมดแล้ว ผมก็ใช้กล่องนี้เรามาทำการเปิดแทนนะครับ ส่วนถ้า energy ที่มัน energy core ที่มันไม่พอเนี่ย เราก็ใช้วิธีการกวาดล้าง ซึ่งกวาดล้างแล้วก็ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เลเวลด้วย เนี่ยเราก็ไล่ไปนะ ไล่ทำไป ทำไปแบบนี้ง่ายๆครับ เลเวลขึ้นไวจริงนะ เลเวลขึ้นอย่างเงี้ยปะ เออ คือไม่ต้องไปบ่นว่า เฮ้ยทำไม อ่าเซิร์ฟไม่เปิดไม่แจกเลวงเลเวลเลยครับ มันไม่ได้เก็บยากขนาดนั้นนะครับ เนี่ยอ่ะโอเคก็ได้เป็นเตรียมสีฟ้ากันหมดแล้ว จากนั้นมันก็จะปลดระบบพยายามนะครับ เราก็จะใช้แต้มพยายามในการอัปเกรดได้ครับ อ่ะเราก็อัปเกรดค่าพลังกันอีก แล้วก็จะมีค่ามิตรภาพด้วยนะครับ แล้วก็อัปเกรดค่ามิตรภาพเราได้ ก็มีปลดระบบระดับมิตรภาพด้วยเราอัปเกรดไปเลยตามของที่เรามีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอเลเวลเราสูงขึ้นนะครับ ระบบร้านค้าต่างๆ ก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ประมาณ สามสี่ ล้านแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลว่าเลเวลเราเนี่ยปลดล็อกด่านอะไรได้บ้าง ถ้ามันปลดล็อก arena มันก็จะมีร้านค้าพวก arena อะไรปลดล็อกขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นช่วงแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พอเราเล่น closed beta เนี่ยเราจะเคยเล่นลักษณะแบบว่ามันเด้งมาเลเวลเก้าสิบร้อยนึงเลยใช่ปะล่ะ เราก็จะไม่รู้เฮ้ยทำไมตรงระบบนี้มันไม่มีระบบนี้มันไม่มีอะไรเงี้ย เราต้องเล่นเก็บเลเวลเองเราถึงจะรู้นะว่าเลเวลประมาณไหนมันถึงจะปลดล็อกไอเทมอะไรบ้างนะครับ ปลดล็อกร้านค้าอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาดูนะครับตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็นะครับตัวเกมมันก็จะปลดล็อกนะครับ ระบบมินิมาร์ทเพิ่มเข้ามานะครับ เราก็เอาเพชรมาซื้อได้ มันซื้อในราคาที่ถูกนะ ก็ได้ไอเทมต่างๆ มากมายตรงนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิลด์นะครับ แล้วก็บริจาคกิลด์ด้วยนะครับ มันจะได้พวกแต้มกิลด์ซึ่งเราต้องเอาแต้มกิลด์มาทำการ อ่าแลกของอัปเกรดต่างๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาทำแล้วก็มารับทรัพยากรต่างๆได้นะครับ ในระบบกิลด์ด้วยนะครับผมตรงนี้ อ่าไล่ไปนะครับผม เนี่ยรับไปเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ อ่าระบบเกมคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again.